มะเร็งเต้านมเกิดจากการแบ่งตัวที่ผิดปกติของเซลล์ที่อยู่ภายในต่อมน้ำนมหรือท่อน้ำนม ดังนั้นการค้นพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะแรกเริ่มในขณะที่ก้อนมีขนาดเล็กและยังไม่แพร่กระจายจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะเพิ่มโอกาสการรักษาของโรคให้หายขาดได้มากขึ้น โดยมีวิธีการตรวจพบได้สองวิธี คือ ตรวจดิจิตอลเมมโมแกรม ตรวจอัลตร้าซาวด์เต้านม ตรวจดิจิตอลเมมโมแกรม เป็นเทคโนโลยีการตรวจรังสีชนิดพิเศษ คล้ายกับการตรวจเอ็กซเรย์ โดยมีประสิทธิภาพในการตรวจหามะเร็งเต้านมได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม สามารถเห็นจุดหินปูนหรือเนื้อเยื่อที่ผิดปกติขนาดเล็ก ทำให้สามารถระบุตำแหน่งและค้นหาความผิดปกติของเต้านมได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมากขึ้น ตรวจอัลตร้าซาวด์เต้านม เป็นการตรวจโดยการส่งคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไปในเนื้อเต้านม ซึ่งสามารถบอกความแตกต่างของเนื้อเยื่อได้ว่า เป็นเนื้อเยื่อเต้านมปกติ เป็นถุงน้ำ หรือก้อนเนื้อ การอัลตราซาวด์สามารถบอกได้ว่าก้อนเนื้อนั้นมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือไม่ อย่างไรก็ตาม การตรวจดิจิตอลเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านมควบคู่กัน จะช่วยเพิ่มความชัดเจนถูกต้องในการค้นหามะเร็งเต้านมในระยะแรกเริ่ม และนำไปสู่การวางแผนการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น